นี้นะคะก็กรมการค้าต่างประเทศนะคะ เราก็พร้อมแล้วนะคะที่จะออกมาให้ความรู้กับท่านผู้ประกอบการนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเราเองนะคะ เรามี FTA อยู่แล้ว สิบสี่ ฉบับนะคะ แล้วก็ทำกับ สิบแปด ประเทศนะคะ แต่ว่าฉบับล่าสุดที่เราเพิ่ง conclude แล้วก็เรียบร้อยกันไปเนี่ยนะคะ ก็คือ FTA ไทยศรีลังกาฉบับที่ สิบห้า เนี่ยนะคะ คือมันมาแล้วอะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีผลบังคับใช้ปี สองห้าหกแปด นี้แล้วนะคะ แต่ว่าผู้ประกอบการไทยเราเองเนี่ยเรายังใช้สิทธิ์กันน้อยอยู่หรือเปล่านะคะกรมการค้าต่างประเทศเรานะคะ ถึงแม้เราจะเป็นแค่ facilitator นะคะ เราเป็นคนที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ทุกๆ คนเนี่ยสามารถใช้สิทธิประโยชน์เนี้ยได้อย่างเต็มที่อ่ะเพราะว่าเราเป็นคนออกฟอร์มนะคะ ซึ่งการออกฟอร์มเนี้ย ถามว่ายากไหม มันก็ยาก นั่นก็เลยเป็นที่มานะคะ ว่าเราก็เลยต้องการที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะ SME เราเนี่ยนะคะ สามารถออกฟอร์ม แล้วก็กรอกแบบฟอร์มทำเอ่อหนังออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าเนี่ยได้ด้วยตนเองนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะต้องไปพึ่งพา agent หรือว่าพึ่งพา ชิปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก แต่ที่แต่ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการเราเนี่ยนะคะ ไม่ทราบไม่เข้าใจเนี่ยเราก็จะใช้สิทธิประโยชน์กันได้ไม่เต็มที่นะคะ วันนี้ก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นของขวัญปีใหม่เอ่อท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่เป็นตามนโยบายของท่านนายกแพทองธารแล้วก็นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านพิชัยนฤทธพันธ์ด้วยนะคะ ที่เราอยากจะมีของขวัญปีใหม่ ส่งท้ายปีให้กับทางผู้ประกอบการไทยแล้วก็ SME ไทย เราก็เลยจัดสัมมนาวันนี้ขึ้นมาค่ะ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าสัมมนาในวันนี้เนี่ยจะทำให้เอ่อจุดประกายการส่งออกปลายปี แล้วก็ต่อเนื่องไปยังต้นปีหน้าด้วยว่าผู้ประกอบการค้าเรามาช่วยกันใช้สิทธิ์เอ่อสิทธิประโยชน์พิเศษสำหรับ FTA กันให้กันมากๆนะคะ ปีที่ผ่านมาก็ดีขึ้นมานิดนึงนะคะ เราก็เอ่อได้มีคนใช้สิทธิประโยชน์เนี่ยทางทางภาษีเนี่ย FTA เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ แต่ว่าปีหน้าเป็นต้นไปเราจะทำให้เพิ่มให้ได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็ประเทศไทยนะคะเราทำไปแล้ว สิบสี่ ฉบับอย่างที่เมื่อกี้เก๋เรียนไปนะคะกับ สิบแปด ประเทศนะคะอ่าฉบับล่าสุดก็คือฉบับที่ สิบห้า ก็ที่อ่าประเทศอ่าศรีลังกานะคะอ่าสำหรับตัวอย่างนะคะก็เราใช้กันดีอยู่แล้วนะคะอาเซียนอาเซียน จีน อินเดียนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เอ่อทั้งพหุภาคีแล้วก็ทวิภาคีอีกมากมายนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าเราจะมี FTA เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แต่เรายังเยอะไม่พอ ก็ ปีต่อๆไปเนี่ยนะคะอย่างอย่างปี หกแปด แล้วก็ปี หกเก้า เนี่ยนะคะ ก็อยู่ใน pipeline อีกเยอะมากมายเลยนะคะ ก็หวังว่าเราจะสามารถ conclude ได้อ่ากันเร็วๆนี้นะคะ ก็มี EFTA นะคะ เดือนมกราพอรอรอรอฟังข่าวจากทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศด้วยค่ะ FTA เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ทางด้านการลดภาษีนะคะ คืออาจจะลดเหลือศูนย์เลย ก็คือไม่มีภาษีเลย ยกเว้นภาษีเรียกว่ายกเว้นภาษีนำเข้า หรือลดภาษีจากจากเดิมเยอะๆอยู่เนี่ยลดมาเหลือ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือก็แล้วแต่ตามข้อตกลงที่เราตกลงกับประเทศเอ่อประเทศคู่ค้านะคะเอ่อแต่อีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ต้องเรียนรู้ด้วยก็คือว่าเอ่อ การลดภาษีอ่ะมันมาแต่ตัวเราเองอ่ะต้องปรับตัวยังไงให้มันได้สามารถใช้สิทธิประโยชน์นั้นได้แล้วก็เราก็ต้องเท่าทันกับความตกลงนั้นมากกว่าอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เก๋อยากจะให้ความรู้เนี้ยกับทางผู้ประกอบการเขามากขึ้นด้วยเพราะว่า FTA ฉบับใหม่ๆนะคะหรือว่าข้อตกลงความร่วมมือใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะเสริมเรื่องอย่างอื่นเข้ามาด้วยก่อนที่เราจะสามารถใช้สิทธิประโยชน์พวกนี้ได้อะค่ะก็ปีหกแปดนะคะปีนี้ก็เป็นของขวัญท้ายปีแล้วนะคะปีหน้านะคะอีกสิบครั้งเราจะไปหาพี่ๆที่ต่างจังหวัดค่ะเราก็จะไปหาที่ SME มากขึ้นไปทั้งทั่ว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 ประเทศเลยนะคะก็ถ้ายกตัวอย่างจังหวัดนะคะก็จะมีถ้าไปภาคตะวันออกก็ระยองชลบุรีนะคะ ภาคกลางก็อยุธยากาญจนบุรีนะคะแล้วก็ไปภาคอีสานนะคะหลายจังหวัดเลยนะคะหนองคายนครพนมนครราชสีมาบุรีรัมย์เป็นต้นนะคะแล้วก็ภาคเหนือก็ไปลำพูนค่ะแล้วก็ภาคใต้ภาคใต้เราจะไปที่สงขลาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราตั้งเป้าว่าเราจะเข้าให้ถึง SME มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนเพราะว่าเราคิดว่า SME เหล่านี้หรือผู้ประกอบการเหล่านี้ค่ะเขารอที่จะให้ที่จะให้เราเนี่ยไปให้ความรู้แล้วก็ไปอำนวยความสะดวกให้ถึงที่เขาเลยทีเดียวว่าทำยังไงเขาถึงจะกรอกฟอร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ทำยังไงเขาถึงจะกรอกฟอร์มถูกแล้วใช้สิทธิประโยชน์เนี่ยได้ ครบถ้วนถูกต้องค่ะก็นอกเหนือจากการให้ความรู้แบบนี้แล้วนะคะจริงๆแล้วกรมการค้าต่างประเทศเรายังมีอีกหลายโครงการเลยนะคะ จริงๆสินค้าที่เราดูแลแล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการที่เราดูแลเนี่ยก็อยู่ทั่วไปทั่วประเทศเนี่ยนะคะแต่หนึ่งใน การส่งเสริมที่สำคัญก็คือการค้าชายแดนเราจะมีมหกรรมการค้าชายแดนนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงเราจะไปเอาเศรษฐกิจเนี่ยไปพัฒนาให้กับพี่ๆในจังหวัดที่ใกล้เคียงกับชายแดนด้วยเพราะว่าค้าชายแดนปีปีล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นปีที่ดีนะคะเพราะว่าหลังจากที่ค้าชายแดนก็ตกมาสักพักแล้วเนี่ยนะคะปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองเลยทีเดียวเพราะว่าค้าชายแดนเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะก็อยากจะ ไปเข้าถึงพี่ๆพี่ๆผู้ประกอบการแล้วก็ SME ในจังหวัดเหล่านั้นมากยิ่งขึ้นด้วยเราก็จะไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในตะเข็บชายแดนแล้วกันนะคะก็จะไปหลายจังหวัดค่ะก็รอดูค่ะอาจจะมีสักประมาณหก หกครั้งที่เราจะไปจัดค่ะแล้วก็ยังมีงานใหญ่ๆอีกหลายงานนะคะที่กรมการค้าต่างประเทศเราจะจัดในปีหน้านะคะไม่ว่าจะเป็น Thai Rice Convention นะคะก็เป็นงานข้าวที่ใหญ่ที่สุดที่เชิญผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการข้าวทั่วโลกเนี่ยมาที่ประเทศไทยเพื่อเราก็อยากจะมาแสดงศักยภาพข้าวไทยให้กับชาวโลกได้รู้แล้วก็จะมีงาน World Tapioca ด้วยค่ะซึ่งงานมันสำปะหลังก็เป็นสินค้าเกษตรที่สำคัญของไทยเราอยากจะดึงศักยภาพของมันสำปะหลังของไทยเนี่ยให้มากขึ้นอยากจะให้ทุกคนรู้ว่ามันสำปะหลังของไทยเนี่ยสามารถทำได้อีกหลาย products เลยแล้วก็อยากจะ diversify market ให้มันสำปะหลังของไทยเนี่ยมีลูกมีคู่ค้ามีลูกค้าได้ หลากหลายประเทศมากขึ้นค่ะก็รอชมรอติดตามนะคะอยากจะให้พี่ๆผู้ประกอบการเนี่ยมาเข้าร่วมกิจกรรมของกรมการค้าต่างประเทศกันมากขึ้นด้วยค่ะ